โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็สู่รายการเอ้ย ด็อกไฟเกมมิ่งนะครับ แล้วก็บนโดยมิสเตอร์บรอันนะครับผมคนนี้นี่เองนะครับ นี่พบกับไม่ไม่เริ่มครับไม่เริ่ม นี่ครับเรามาเล่นเกมนะครับ เอ่อ Hero of New World นะครับ หรือ HON นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เล่นเป็นพี่ช้างนะครับ ทีมเราก็มีนะครับเอ่อตอนนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย วีคีเออแล้วก็นี่ครับโซเบิร์นนะครับ ทันเดอร์ แล้วก็พาโลแมนซาร์นะครับ นี่ก็คีปครับ แหมไม่ต้องบอกคงจะรู้ เอ้ยโซซัส เอามาอะไรนี่มาตันกูกูตายก่อนตายตาย เออเออเออ เออเออไปอีกตัวหนึ่งอีกอีกนิดนึงนิดนึงโอ้ไม่ไปดีกว่าครับก่อนครับ ต้องเล่นอย่างใจเย็นครับ แล้วตอนนี้โลก็กำลังจะหมดไปนะครับมันมาให้กูแล้วนะครับ เปิดโอ้ยไม่ทันโซสัตโซ อาสวัสดี
ไอ้ ตายแล้วหนึ่งตัว มานาหมดกลับบ้านก่อนดีกว่า งิ้วคิว
เพื่อให้แข็งขึ้นนะครับ มาแล้วครับตอนนี้นะครับอ้าวนะครับกลับบ้านก่อนกลับรอนแต่แต่พี่ทันเรายังดามอยู่นะครับพี่ทันส่วนตอนนี้ผมก็จะถ่ายไปแล้วถ่ายแล้วโอ้ยป้อมยิงอันตรายนะครับอันตรายมากไอ้ลุมล้อมด้วยลูกปืนชิบหายแล้วเอ้ยชิบหายโอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังรอดยังรอดครับยังรอด ขอตัดต้นไม้ก่อนครับใครเก็บรถมึงจะเก็บนี่เก็บนี่เก็บเก็บนี่เก็บ
เก็บนี่ได้
อะไรไม่ได้ตะคิวเลยกูจะเกิดไหม เนาะ แต่ก็ได้เนาะ แต่ก็ไม่เกิดสักทีนะหนูพี่ช้างนี่แต่เป็นแตง แตงตัวเปิดนะครับตัวเปิดต้องตึกตัวตึกต้องตึกได้ต้องมีตังครับ มีตังไม่มีตังผมก็ไม่ทึกครับ เราขอกินคีบสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
นะเจียนะเจีย
เอาทันเดอร์ ทันเดอร์พี่ทันดา ตามไม่ดีไถยังไม่มี นะ ตีก่อนเอากูแล้วเนาะเอากูเลยเนาะ เออเฮ้อเฮ้อหรือจะเอาเย็ดปอม เย็ดปอมเอาวาด ไปเออเออ ไหนตัวจริงตัวปลอมอ่ะเออกูเนี่ยตัวจริงไอเวนอืม แล้วแต่ก่อนไถแดกแล้วไถแดกแล้วไถกูหิวกูหิวเว้ยหิวหิวหิวแต่กูไปก่อนหิวแล้วหิวกูกูยังไม่อยากตายอ่ะทีไรนี่โอ้ใจร้อนทีครับ เล่นตัวแทงนี่ต้องใจเย็นครับต้องเป็นคนรับมือรับตีนเขาตลอดครับมึงถ่ายมาหลายทำมาหลาย ทำอะไรทำอะไรทำอะไรแต่เลือดแม่งน่าสนนะ เลือดน่าสนนะครับ แต่ไม่กล้าเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้า ไม่กล้าเปิดตีเปิดตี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 แต่กูไทยไม่ได้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเออขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เออ โอ้
เกือบตาย เดี๋ยวแดกคีบก่อนครับ มันสำคัญมันสำคัญ สำคัญสำคัญสำคัญคัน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 ไปไหนระยะ ไถเรื่อง เอ้ยเฮียไถไม่ปรึกษาใครเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงอะไรล่ะโอ้ยเนาะโอ้ย ตายซะมึงเออกูคิวซอง คิวซองมึงเออ แดกคีบยังไม่ได้ อืม เออไม่แตกไม่เลิกกลับบ้านก่อนเร็ว กลับบ้านเรา บ่อน้ำรออยู่ โอเคไหมจ๊ะ ให้ไวไปเลยลูกเอ้ย อ่าเขากำลังไฟกันครับตอนนี้ครับโอ้ไฟกันแล้วครับ ปันปันโอ้ไพโรแมนเซอร์ครับยิงไปได้สวยงาม